ก็สวัสดีนะผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเองครับ OverAllain นะฮะ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมของ Roblox ใน map RoGhoul นะจ๊ะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคากุเนะนะครับผมนะ เจสันนะฮะของยามูรินั่นเองก็ไม่รู้พูดชื่อถูกว่าน่าจะพูดชื่อถูกแหละนะเออใช่กับรหัสรองผมนะจ๊ะแล้วก็เพิ่งฟาร์มด้วยเพิ่งฟาร์มได้เจสันเลย แล้วก็เพิ่งพักมา10นาทีแล้วก็เพิ่งมาถ่ายได้แหละครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ก็มาไปดูราคาก่อนเลยแล้วกัน โอเคถึงแล้ว นี่ผมนะก็เดี๋ยวเลื่อนลงไปแล้วเราก็จะเจอกับนี่ผมนะ Yakumo Oomori น่าจะถูกแหละอ่านถูกนะเพราะกูก็จำไม่ได้ ราคามา 100 ล้านเยนนะครับ เป็นประเภทลินคาคุเรตติ้งประมาณ high มีแค่มี2 stage นะครับผมนะ playstyle ประมาณmelee เป็นตัวตีระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ โอเค นั่นก็มาลองกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับร่างแรกนั่นเองนะฮะกดเลข1ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ชึบนี่ผมโอ้โหเป็นไงไอ้เชี่ยสีดำขาวด้วยแบบโหแม่งโคตรสว่างจ้าแล้วโคตรสวยอันนี้พูดจริงนะสวยมากกูชอบผมชอบนะไอ้ร่างแรกนะคือสวยจริงๆนะคือแบบ ก็ประมาณนี้นะผมนะก็สำหรับรูปร่างก็จะประมาณนี้โอเคนั้นกดทีดูนะจึ๊บนี่ผมต้องกดทีก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่า ใช้ได้เลย ถือว่าแบบดีเลยนะโอเคก็โอเคนะมาลองกันเลยดีกว่า skill แรกเลยกันคือ skill kick นะฮะ skill kick เนี่ยจะเป็นการเอา คาคุเนะข้างขวาฟาด ไปข้างหน้า และบอกเลยว่า skill ไอ้ kick ธรรมดาเนี่ยมันช้ามากมันไม่เหมาะสำหรับการฟาร์มนะเอาความจริงผมพูดความจริงเลยไม่เหมาะกับการฟาร์มแบบยืนเฉยๆแล้วก็ตีอันนี้ไม่เหมาะเลย กับเจสันนะของยามูรินั่นเองก็ไม่สมควรฟาร์มนะ ถ้าจะใช้เนี่ยใช้ skill ดีกว่าเดินยืนฟาร์มเนี่ยไม่ได้นะฮะโอเคนะโอเคนะมาลอง skill ต่อไป skill ต่อไปคือ skill R นั่นเองซึ่งเก็บ skill E ไว้ก่อนเพราะ skill E เนี่ยมันดีกว่าไง skill R เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะนี่ครับผมก็จะเอาคาคุเนะทั้งสองอันพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะก็ เป็นการโจมตีอย่างนั้นแหละก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละก็แบบนี้นะฮะนะ skill R ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมนะ skill ต่อไปคือ skill F นะฮะ skill F เนี่ยก็จะเป็นการ พุ่งไปข้างหน้าเหมือนกันนะแต่มันจะพุ่งไม่ได้ไกลเหมือน skill R นะ skill R จะไกลกว่า skill F จะสั้นกว่านะครับผมนะแล้วก็ทำพุ่งไปข้างหน้าแบบเนี่ยเนี่ยแล้วก็เอาคาคุเนะข้างขวาเนี่ยพุ่งมาข้างหน้านะผมจ้วงเข้าไปโอเคนะก็ skill R กับ skill F ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็คล้ายๆกันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่ skill ที่ดีที่สุดคือ skill E ในตอนนี้นะครับผมนะ skill E เนี่ยตอนเรากดปุ๊บมันก็จะทำแบบนี้ผม เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เลย <laughs> ใช่เนี่ยคือแบบดูดิ คือแบบมันหมุนเร็วมากเลยนะแล้วก็ ไม่มีวันหมดด้วยครับคือเนี่ย มันจะหมุนอย่างนี้ไปเรื่อย ไม่วันหมดนะมันจะไม่ดับมันจะไม่ปิดของมันนะมันจะหมุนเงี้ยไปเรื่อยๆดูรอสัก24 ชั่วโมงมันก็ยังหมุนอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับผมนะก็ คุณคิดเอาเลย skill นี้มันดีนะ skill E เนี่ยคือแบบมันจะไม่หยุดเลยจนกว่า เราจะไม่ไปกด E อีกรอบ จึ๊บเนี่ยผมนะอันนี้ผมกด E อีกรอบมันเลยอย่างนี้เนี่ยมันกดปุ๊บมันก็จะมาใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราโดนตัวอะไรสักตัวเนี่ยขัดเนี่ย skill E แล้วก็จะ ใช้ไม่ได้ทันทีนะฮะก็เหมือนเรากดแบบเนี้ยกด E เนี่ยมันก็จะหยุดเนี่ยถ้าเราโดนขัดก็ skill E เราก็จะหยุดทันทีนะแต่ถ้าไม่มีอะไรมาขัดเนี่ย skill E มันก็จะหมุนเงี้ยไปตลอดเวลานะก็ถือว่าดีไหมดีมากเลยครับไอ้เหี้ยแม่งราเมดโรสนี่เอาแล้วเอาไปฟาร์มได้นะเนี่ย skill เนี้ยเอาไปฟาร์มได้เดินเดินฟาร์มตึบหนึ่ง เอาสองตายไปซะเอาโอกิริเอาไปเอาให้หมดอ่ะกูขอมนุษย์ด้วยแล้วกันเอาไปตายเสีย เอาอีกคนแล้วกันไอ้คนครับเดทเรียบร้อยสวย โอเคก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับยามูรินะครับผมร่างแรกนั่นเองนะครับผมนะนั่นก็มาลองร่างที่2กันเลยแล้วกันนะครับผมนะ stage 2ยาโม K1 นะฮะแบบ stage 2มีแค่โหมดเดียวเท่านั้น RC เซลมัน10 ล้านนะครับผมนะแล้วก็ต้องมีเลเวลประมาณ1,000ด้วยถึงจะเสกได้นะครับผมนะคาคุจานะจ๊ะโอเคนั่นก็มาลองกันเลยดีกว่านะครับผมนะกดเลข2นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ ชืบโอ้โห เนี่ยผมตอนเรากดตัวเราจะใหญ่ขึ้นด้วยนะเดี๋ยวลองดูนะฮะเนี่ยชืบเป็นไงใหญ่ขึ้นจริงนะเนี่ยชืบเนี่ยตอนเราแปลงร่างไปร่างนี้ตัวเราจะใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะคือกูพูดได้เลยว่า ดูดีแม่งใช้ไฟฉายขยายส่วนก็เงี้ยแหละ ก็เนี่ย ก็เฟี้ยวนะ นี่ครับผมนะอันนี้คือ skill คลิกนะฮะก็ในแผนก็เผลอกดไปแล้วนี่ครับผมนะก็เหมาะสำหรับการฟาร์มไหมก็พูดกันเลยว่าไม่เหมือนเดิม ใน skill คลิกเนี่ยไม่เหมาะเลยอันเนี้ยผมว่าไอ คาคุจาของยาโมริเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับการ PVP มากกว่านะเนี่ย นี่ผมแบบนี้นะผมนะจึ๊บ ก็ ประมาณนี้นะผมนะ skill คลิกโอเคนะดูทีก่อนเพราะลืมดูทีนะจึ๊บนี่ผม skill T ก็จะประมาณนี้นะผมนะนี่หมุนหมุนหมุนติ้วหมุนติ้ว โอเคนะ T ก็ประมาณนี้ผมโอเคนะมาลอง skill ต่อไป skill ต่อไปคือ skill E นะผมนะ skill E ก็จะเป็นการอย่างนี้นะครับดูนะ จึ๊บอันนี้จะเป็นการสะบัดแขนคาคุจานะผมนะจึ๊บก็ถ้าใครโดนเนี่ยจะกระเด็นนะผมนะ skill E ก็จะแบบประมาณนี้นะก็เป็นการปัดให้กระเด็นนั่นเองนะแต่ชิ้นนี้มันปอกเกินไปก็ต้องเข้าใจนะ ลืมบอกเลยคือแบบ ผมพูดจริงนะกูอยากให้แบบ ตอนนี้คาคุเนะกูมันเป็นสีดำขาวใช่ไหมแต่อันนี้มันดำปื๊ดเลยน่าจะมีลายขาวๆนิดนึงนะถ้ามีนี่จะดีมากเลยแต่ก็แบบนี้ก็เท่แล้วนะใช่โคตรเท่มากแบบนี้ก็เท่แล้วโอเคมาลอง skill ต่อไปกันเลยแล้วกันนะผมนะ skill ต่อไปคือ skill R นะครับผม skill R เนี่ยจะเป็นการทุบไปข้างหน้า เนี่ยเป็นการทุบไปข้างหน้าซึ่งมันจะทำ damage แรงแล้วก็ stun ศัตรูนะฮะ stun ศัตรูที่มันกำลังมาหาเรานะฮะเดี๋ยวผมจะลองกับเอโตะแล้วกัน ดูนะฮะ skill E จึ๊บนี่ครับผมจะกระเด็นแล้วกด skill R ปุ๊บนี่ผมเห็นปะเลิกเดินเลยทีเดียวก็ stun นั่นเองนะฮะอีกทีจึ๊บนี่ผม stun เนี่ยเห็นไหม stun แล้วนะครับผมนะก็ skill R skill E กับ skill R ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะไอเชี่ยไปไกลๆได้แล้วไปไกลๆได้แล้วนั้นรีวิวเลยแล้วกัน skill ต่อไปนะผมนะคือ skill F นั่นเอง skill F เนี่ยความสามารถมันก็คือการโยนศัตรูให้กระเด็นไปนั่นเองนะฮะแบบนี้จึ๊บไปเลยนี่ผมนะ skill F ก็จะเป็นการโยนไปนั่นเอง ซึ่งมันจะทำ damage 2รอบนะฮะแต่ต้องโดนกำแพงเท่านั้นนะฮะนี่ถ้าไม่ชนกำแพงเนี่ยมันจะโดน damage แค่รอบเดียวนะครับผมนะเนี่ยดูอีกทีนะดูอีกทีนะ จึ๊บดูเนี่ยมันไม่โดน damage โดนแค่รอบเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะโยนใส่กำแพงให้ดูนะฮะแต่ตรงนี้เลย จึ๊บเนี่ยผมมันทำ damage ได้2รอบนะถ้าชนกำแพงนะครับก็ดีไหมดีมากกูชอบมากเลยเนี่ยคือ แม่งเหมือนมันเฟี้ยวอ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่มันเฟี้ยวอ่ะนี่ เนี่ยโดน2รอบไปกระเด็นไปซะ stun กระเด็นไป เอาชิบหายละนี่ เอายังไงล่ะว้าวไอ้เชี่ยยังใช้ไม่คล่องเลยนะก็เพิ่งซื้อเนาะเอาไงได้ ก็เพิ่งฟาร์มได้นะพวกนี้อ่ะนะมา skill ต่อไป skill ต่อไปคือ skill C นะฮะ skill C เนี่ยเอาไว้ skill C มันคือการกระโดดไปข้างหน้านะมันเอาไว้วิ่งหนีได้นี่ครับผมนะก็เอาไว้หนีได้แล้วก็เอาไว้ พุ่งไปเอาไปสู้ได้นะครับผมนะก็ถือว่าดีไหมดีมากเพราะมันเคลื่อนไหว เร็วอ่ะมันเร็วมากเลยนะก็แล้วก็ตรงนี้ดูนะนี่เนี่ยกระโดดไกลมากเลยนะไกลจริงเนี่ยกูพูดเลย มันดีมากนะสำหรับยาโมรินะ skill C ก็เอาไว้ fight ได้นะเอาไว้เข้าไป fight บวกอะไรอย่างนี้นะจ๊ะโอเคก็สำหรับยาโมรินะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมนะนั้นก็มาลองตบนิชิกิกันก่อนเลยดีกว่านะก็จะได้แบบไม่มีอะไรมากไงจะได้แบบมันยาวๆหน่อยโอเคจึ๊บ1ช็อตเอาไป1ช็อตเลย เอ้ยเอากระเด็นไปซะนี่ โยนเอาใช่ไม่โดน2ต่อเอาไงนะเอาไง stun เอาว้าวยังใช้ไม่ค่อยเป็นยังใช้ไม่ค่อยคล่องเลยแม่ ต้องมาลองเอาโยนไปไกลๆไปไกลฟึบกระเด็นไปซะนี่เอาไง อ่ะ ฟึบจึ๊บ จัดกระโดดไปหา ว้าวเอาทุ่มเหมือนกันอีกนี่แหละเอาไงเอาไงเอาไงเอายังไง เอ้ยเอายังไงฮะเอาไง นี่โยนไปไกลเลยนี่เอาไงไอ้สัตว์ เอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เรียบร้อยนะครับนิชิกิได้แตกกันไปที่เรียบร้อยนะเหลืออีกตัวหนึ่งเอโตะเพราะมันกำลังจะตายแล้วไงเลือดมันก็ลดไปเยอะอยู่นะใช่เราขอฆ่าเอโตะกันเลยละกันนะครับตอนนี้เลือดเหลืองละเดี๋ยวขอฆ่ามันก่อนมา จะได้ไม่ยาวจะได้ไม่สั้นจนเกินไปและไม่ยาวจนเกินไปนะจ๊ะนี่ เอ้าไม่โดนกับไม่โดนไอ้สิ่งกีดขวางเฉยเอาเช็ดมันไอ้นี่ซะละนั่นก็ จึ๊บ จึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เอาไงเอาไง โอ๊ยไม่โดนไม่โดน เอาไงเอาไง อะเจาะอะโชอะโชอะโชอะชืออะชือหลบแม่งแล้วหลบหลบเอาไงเอาไงเอาไงอะเอาไง อึดจึ๊บอึบอึบอะโชอะโชไอเชี่ยโอ้ลิเชตแมนโอ้โห อึบเอาไงเอาไงเอาไง หลบแบบดิจิตอลอะดิจิตอลชิบหายแล้วโอ้โหเอาอะกูจะแตกมาเอโตะมาดูกันเลยว่ามึงกับกูใครจะแตกก่อนกันกูว่ากูแน่ๆเลยมั้ง เชี่ยเอ้ยชิบหายแล้ว อ้าวไม่ทำอะไรกูแล้วเหรอ นั่นก็ ตายซะ กูว่ากูมากกว่าละไปละไปละไปไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง เรียบร้อยโอ้โหเกือบแตก เชี่ยเกือบโดเกือบตายแล้ว นี่ผมนะก็ยามูรินะผม ทั้งสองร่างก็จะประมาณนี้นะผมนะก็บอกเลยว่าร่างสองผมชอบมากคือแม่งเฟี้ยวอ่ะจริงๆผมก็ใช้อันนี้ละ <laughs> อาจจะไม่เปลี่ยนละเพราะผมก็ใช้ประมาณ3คาคุเนะนะจ๊ะโอเคก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับเจสันขอพูดซ้ำแล้วกันโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะผมนะก็ใครชอบคลิปนี้นะผมนะก็จะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะผมนะ OverAllain ก็ด้วยนะครับผมนะก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าหรือเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือการรีวิวถัดไปที่ผมจะรีวิวนะครับผมนะบายสวัสดีครับ yeah เป็นไงแม่งอย่างเท่เลยไอ้เหี้ย